มา13หมุนสุดท้ายติมนั่งลุ้น scatter อยู่ไหนเต้า
东园一点
แม่อยากให้เข้าซะเหลือเกินนี่แหละดอกนี้แหละชัวร์ นี่แหละเข้าชัวร์
红
ถ้าเข้าจังหวะนี้สวยเลยนะโอ้โห
คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
快点吧，我等的花都谢了。
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับไอติมคนสวยคนเดิมอีกเช่นเคยนะเต็งติมอยู่กันที่เกมมาจอง2นั่นเองนะคะติมเล่นค่าย พีจี เล่นเว็บเมซี่บูเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำ1 บาทขึ้นไปก็ฝากกันเข้ามาได้เลยนะคะที่สำคัญไม่ต้องทำเธอนะทุกคนมาเดี๋ยวติมให้ดูกลุ่มรีวิวเกมแตกของติมด้านขวามือนะทุกคนในนี้มีสมาชิกกว่า600คนนะคะมีเฮียบอยพี่แคลลี่มีไอติมแล้วก็มี
好歹让我吃一个嘛。
user มากมายหลายคนนะคะวันนี้พี่แคลลี่ไม่อยู่นะเต้าติมเลยยืมช่องพี่แคลลี่มาลงนะ
大家小心，
ฝากกดคอมเมนต์
我听牌了。
ฝากกดติดตามช่องไอติมแล้วก็ช่องพี่แคลลี่กันด้วยนะเต็งใครอยากเข้ามาดูรีวิวเกมแตกแบบนี้นะคะจิ้มมาได้เลยนะลิงก์อยู่ข้างล่างคอมเมนต์ทุกคน
我是要快点当哈噻。
มา วันนี้ขอตามมาจองหน่อยมีพี่คนหนึ่งนะคะส่งมาจองกันเข้ามานะตัวเองบอกว่ามาจองปังมากๆวันนี้ขออนุญาตตามหน่อยนี่ไงหาไม่เคยเจอเลยอากะจะเลื่อนให้ดูสักหน่อย
嘿嘿，
มาใครอยากเข้ามาร่วมกิจกรรมเครดิตแจกฟรีกันนะคะจิ้มมาได้เลยนะลิงก์อยู่ข้างล่างคอมเมนต์ติมแจกก่อนเที่ยงคืนทุกวันนะคะวันนี้ขอ6คนในเต้ามาเดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นเกมดีกว่าติมมีทุน
一哦。这把马当我踹起。
1,000 บาทนะคะวันนี้เล่นเบ็ด10ไหลไปเลยสวยๆไป50หมุนจัดให้เด็ดจัดให้เดือดนี่ต้องมาจองเท่านั้น
五条。
มาดูกันนะตัวเองว่าจะเข้าฟรีให้ติมกี่รอบนะคูณ 3นี่ไงโอ้โหครึ่งแผงสุดจัด
东园一点红，前奏。二条。
เป็นไงได้มา53บาท ไหลดีอยู่นะไอ้เต้ามาบวกให้หน่อยเหลืออีก43หมุนเนี่ย คูณ3ไหลต่อโอ้โหไม่ไหลต่อได้มา11บาท
东园一点红。
แน่คูณ2โอ้โหดูตัววาย
三筒。二条。
นี่ไงคูณ2ไหลไหมไม่ไหลต่อว่ะ เขาเล่นกันท่าไหนอะตัวเองทำไมเขาแตกกันลืม
二条。二条。
อ่ะเขียวเขียวดิ
二条。
นี่ไง คูณ5ยกแผงไปเลยตัวแพงเข้าไม่เน้น
二条。
เข้าไม่เน้น <laughs> บอกว่าตัวแพงเข้าไม่พักโอ้โหเข้าไม่เน้นอะไรของไอติมเนี้ย รอบนี้นะคะได้มา320บาทนะไอ้เต้ามา31หมุนสุดท้าย
东园一点红。
ติมได้กำไรมาแล้วนะตัวเอง ได้มา209 บาทเนี่ย
东园一点红。
นี่ไงมาเต็มคาราเบลโอ้โหเข้าทีเข้าครึ่งแผงนั้นหมุนทิ้งหลายไม้ได้ไม่เป็นไรนะตัวเองถ้าเข้าทีเวลามันเข้าทีนี้บวกสนั่นรอบนี้นะคะได้มา205บาท
五条。东园一点红。前奏。
นี่ไงครึ่งแผงได้มา345อุ้ยบวกเข้าไม่พักคูณ5ใส่ไหลยังสวย รอบนี้นะได้มา487บาท50สตางค์นะ โอ้โหเอาเรื่องว่ะ
二条，
ไหลไป นี่ไงคูณ2ไหลต่อ ได้มา37บาท50สตางค์โอ้โห37บาท เห็นมันบวกอย่างนี้ตัวเองจะได้กำไรจะ1,000แล้วนะ มา scatter นี่หลายรอบแล้วมาบวกเข้ามาให้หน่อย ไงหัวร้อนแล้วนะตัวเองเห็น scatter ไม่ได้เลยอยากให้เข้าจัด คูณ2คูณ3ไหลต่อนี่ไงได้มา40บาท50สตางค์มา ขอลองเล่น bet ยี่นะตัวเอง bet ยี่ขอ50หมุนมาดูกันนะคะว่า bet ยี่ scatter จะเข้าให้ติมไหมนี่ไงสู้มาสู้กลับ โอ้โหหมุนทิ้งหลายไม้เลย นี่ไงแถว2คูณอุ้ยคูณ3ไม่ไหลต่อได้มา14บาท นี่ไงคูณ2เอ้ยดอกนี้แหละโป๊ คูณ3คูณ5ไปดิ รอบนี้หวานเจี๊ยบเลยทุกคน ได้มา1,005บาท มาลุ้น scatter อย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย เข้าทีเดียวเข้า3ตัวเลยได้ไหม นี่ไงแถว3โป๊ คูณ3ไหลต่ออุ้ยดอกนี้สวย นี่ไงคูณ5เอาเรื่องเลย รู้เรื่องเลย รอบนี้นะคะได้มา2,004บาทตัวเองดอกเดียวหวานเจี๊ยบ ไหลให้สุด คูณ2ไปเลย โอ้โหแถว3นี้มาเพียบเลย <coughs> โอ้โหดู scatter โอ้ยตาย ตายเลยดอกนี้โป๊ะ ไหลต่อดิ นี่ไงคูณ5โอ้โหไปให้สุด นี่ไง โอ้โหตัวแพงทั้งนั้น รอบนี้นะคะได้มา1,159บาทตัวเองไหลไม่พักเลยบวกเข้าสนั่นนะ โอ้โหเอาเรื่องเลยนั่งแคะขี้มูกแป๊บเดียวนี่เข้าไม่พักเลย มา13หมุนสุดท้ายติมนั่งลุ้น scatter อยู่ไหนเต้า แม่อยากให้เข้าซะเหลือเกินนี่แหละดอกนี้แหละชัวร์ นี่แหละเข้าชัวร์ ถ้าเข้าจังหวะนี้สวยเลยนะโอ้โห รอบนี้นะคะได้มา 2,463 บาทเต็งอีก10หมุนสุดท้าย แม่ จังหวะเมื่อกี้ถ้าเข้าให้จะขอบคุณอย่างงามเลยจริงๆ มาอีก6หมุนไม่แน่นะเต็ง6หมุนเนี้ยมันอาจจะเข้าให้ เราลุ้นอย่างมีความหวัง โอ้โหดูดิ
前奏
อู้ตาย ไม่ลุ้นแล้ว ไม่ลุ้นแล้วนะ scatter หมุนนอกยังเดือดขนาดนี้ มาขอ bet 30มั่ง bet 30เอาไปเลย50หมุนนี่ไง เอาให้สุดและหยุดที่เวทีบู นี่ไงบวกเข้าสนั่นเลยคูณ5อย่างชอบ อย่างชอบเลยรอบนี้นะคะได้มา817เอ้ย873 บาท
五条
นี่ไงยกแผงไปเลยทีเดียวได้มา600รู้เรื่องเลยดอกนี้คูณ3
五条
เลอละหนึ่งเลอทักรักเธอนี่ไงหวานเจี๊ยบอู้ย ดอกนี้ I love มาจอง รอบนี้นะคะได้มา 4,504 บาท 50 สตางค์นะเต้า มาไหลต่อไปดิลูกพี่ เวลานี้เป็นเวลาที่มาจองแต่งนะทุกคนถ้าใครอยากตามนี่ไม่ตามไม่ได้แล้วนะลองรีบไปตามกันนะทุกคนมาดีจัดเลยวันนี้นี่ไงคูณ5ไหลต่อได้มา735 บาท735 บาทนะคะเลยอีก42หมุนสุดท้ายนะติมไม่ลุ้นแล้วนะ scatter นี่ไหลนอกยังเดือดขนาดนี้ โอ้โหเอาให้สุด อุ้ยมาดีจัด รอบนี้นะคะได้มา930 บาทตัวเอง ตัวแพงเข้าไม่ยั้ง ดูดิ อีกใจนึงก็อยากลุ้นนะ scatter อะ มันมาดีขนาดนี้ ไม่นั่งลุ้นก็ไม่ได้แล้วป่ะ ไหลไปเลยลูกพี่ นี่ไงคูณ5ไหลต่อโอ้โหยังเดือด รอบนี้นะคะได้มา 2,040 บาทนะไอ้เต้าเป็นไงจะไม่เดือดได้ยังไง บวกทีบวกเป็นพัน ไปให้สุดเลยนี่ไงช่อง3ไหลต่อคูณ5ไปดิ นี่ไงแถว3เอาเรื่องเลยได้มา808บาท50สตางค์นะไอ้เต้าเหลืออีก32หมุนสุดท้ายนะคะโอ้โห ไหลนอกวันนี้เดือดมากๆเนี่ยนี่ไง เข้าให้สักที โอ้โหปล่อยให้ลุ้นตั้งนานนะพี่มาจองนี่แปลขอสวยๆเลย10หมุนเนี่ย รอบนี้ของคูณถึง10นะไอ้เต้า
二条，
ไหลไปเลยเดือดคูณ4นี่ไงอะคูณ6โอ้โหคูณ6ไม่ไหลต่อ มาอีก7หมุนสุดท้าย
五条，
เนี่ยยังไง
东园一点红，
อ่ะคูณ4ไหลไปช่อง3
红
ได้มา165บาทเนาะเต็งเหลืออีก2หมุนสุดท้าย นี่ไง โอ้คูณไม่ถึง10สักที
五条，
อ่ะคูณ6ไหลต่อไหมไม่ไหลต่อ อ่ะดอกสุดท้ายโอ้โหดอกสุดท้ายได้มา36บาทเลยเต้าแต่ถือว่าเข้าฟรีถือว่าได้นะได้มา357บาทไม่ลุ้นแล้วนะ scatter นะตัวเองไหลนอกวันนี้ดีกว่าเข้าฟรีได้มา300ดูดิหมุนนอกดิทีเดียวแม่งได้มา640บาท50สตางค์เป็นไงไม่ลุ้นแล้ว scatter ไม่สมกับการที่รอคอยมาแสนนาน นี่ไงคูณ2อ่ะคูณ3ไหลต่อ โอ้โหไม่ไหลต่อ
二条，
นี่ไง อ่ะคูณ2ไหลไปนี่ไงแถว3เอาเรื่องว่ะ ไหลต่อไปดิลูกพี่อ่ะคูณ3ช่อง3เอ้ยตัววายมาช่อง3
五条，
คูณ2ไหลไหมนี่ไง โอ้โหวายแถว3เพียบนี่ไงอย่างสุดเลย รอบนี้นะคะได้มา592บาทตัวเองเลยอีก4หมุนสุดท้ายนะนั่นไงช่วงสุดท้ายยิ่งเดือด รอบนี้นะคะได้มา636บาท โอ้โหอย่างสุดเลยวันนี้มาจอง
五条，
ดูดิ หมุนสุดท้ายยิ่งมา
东园一点红，
โอ้โหปังมากๆเลยนะทุกคน
二条，
รอบสุดท้ายนะคะ ได้มา693 บาทตัวเอง วันนี้เบท30มาจองเอาเรื่องเลยตัวเอง ติมบวกมา 20,630 83 บาท 50 สตางค์นะตัวเองใครอยากปังตามติมแบบนี้นะคะ
好乜鬼嘢啊？好手手靚太。
จิ้มมาได้เลยนะ ลิงก์อยู่ข้างล่างคอมเมนต์นะทุกคน ฝากกดติดตามช่องไอติมแล้วก็คอมเมนต์ช่องพี่แคลลี่เยอะๆนะตัวเอง เดี๋ยวติมจะมีเครดิตแจกฟรีนะคะก่อนเที่ยงคืนติมจะแจกทุกวันในเต้ามา
反講我正頭喺度，咪你驚咧。
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะตัวเอง บ๊ายบายค่ะ
ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ